เขาอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะพี่หลิง
อยากไปเที่ยวทะเลเหรอไปไหมล่ะ
เรา
ไปไหมล่ะ
เรามีวันหยุดปะ
มี
อ๋อ
มี ก็ขอพี่แหม่มล่วงหน้าเลย
เก๋นี่นะ
ใช่ไหม
เก๋เก๋แปลว่าให้ปะไม่ใช่สิ ฉันไปกับเธอภาษาจีนว่าอะไร我是我给你
ให้เธอ จะ 你给我什么
我给你去旅游
คือให้เขาไปเที่ยว
กับเธอกับเขา
อ๋อคือตอนนี้น้องออมจะชวนไปเที่ยวทะเล
ใช่你给我
อ่านัดเลยนัดเลย
去旅游
นัดเลยกี่วัน กี่วัน3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืน
เดี๋ยวเจเจดูวันหยุดให้ ติ่งว่า หลังแฟนมีหรือว่าระหว่างสองเดือนนี้น่าจะมีนะไม่รู้อะถ้านัดล่วงหน้ามี
ไป น่าจะมีอยู่แล้วแหละ
ไปช่วงไหนล่ะ
ไม่รู้หลังแฟนมีตแฟนคอนก็ได้
แฟนคอนเดือนเก้า
对
ใช่
对
8 พฤศจิกา
8 พฤศจิกาพฤศจิกาเดือนอะไร
11
11
อ๋อ11งั้นก็น่าจะได้ช่วง11นะ
อืม โอเค
อ่า ช่วง11 3 วัน 2 คืนฝากพี่แหม่มด้วยค่ะ
ทุกคน11ตั้งแต่วันที่11เป็นต้นไปฟังบอกพี่แหม่มจะไป3 วัน 2 คืนค่ะ
ไม่ต้องฝาก เจ๊จัดการเอง เจ๊จัดการได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องฝากทุกคน ผู้จัดการเจ๊เจ๊จัดการเอง <laughs> น่ะเดี๋ยวขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ นี่ขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ
ไป
อ่า
จริง เขาขับรถไปเลยอะ
ได้3 วัน 2 คืนเจอแน่ เนี่ยตอนนี้สายตาก็คือวอกแวกไม่มั่นใจ ไม่อยากไปเจเจดูออกแต่เจเจก็จะมัดมือชกเพราะว่า
คน30,000คนเป็นพยานนะ
ไม่ใช่ 30,000 40,000
ฉัน 30,000.1 30.1ปะหรือมันไม่อัปเดตวะของเขา
ไม่รู้อะของเจ42.1อะ
นะคะ
อ่ะเจ๊ครับพูดคำไหนคำนั้นนะคะ
ค่ะหนูก็พูดคำแบบ
อย่ามา อย่ามาไม่สบายใกล้ๆวันละกัน
เขาไม่เคยไม่สบายเลยเธอเอามุกนี้มาจากไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้